สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง PFDs กับ P&IDs นะครับ คือแผนภาพสองอย่างเนี้ยมันเอาไปใช้จริงยังไงในโรงงานยาตามหลัก GMP อิงจากโมดูล 6 ที่เราดูกันมานะครับ ไม่ใช่แค่แบบแปลนเฉยๆเนาะ
ใช่เลยค่ะ คือในวงการยาที่แบบว่าควบคุมเข้มๆเนี่ยนะคะ แผนภาพพวกนี้สำคัญมากค่ะ เหมือนแผนที่เลย ความถูกต้องนี่คือหัวใจเลยค่ะ ทั้งเรื่องความปลอดภัย ประสิทธิภาพ แล้วก็ให้มันตรงตาม GMP ด้วย
ครับผม เข้าใจเลย งั้นเริ่มจากเรื่องใกล้ตัวก่อน อย่างการอบรมพนักงานใหม่ๆ PFD นี่ฟองช่วยเยอะเลยใช่ไหมครับ ให้เห็นภาพรวมว่ายาเม็ดมันทำยังไงตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ PFD จะให้ภาพใหญ่ก่อน เห็นขั้นตอนหลักๆ ตั้งแต่ผสม ตอกเม็ด เคลือบ บรรจุอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แต่ถ้าลงรายละเอียดแบบว่าต้องไปทำงานกับเครื่องจักรจริง ๆ เนี่ย ต้อง P&ID แล้วค่ะ
ครับ
ฝ่ายผลิตเนี่ยเขาก็จะใช้เรียนรู้ตำแหน่งวาล์วเครื่องมือวัดต่างๆ หรืออย่างลูปควบคุมอัตโนมัติ สมมติว่าอุณหภูมิในถังปฏิกรณ์มันสูงไปเนี่ยนะคะ ตัว TAH มันก็จะเตือน แล้วก็อาจจะมี interlock สั่งปิดวาล์วไอน้ำ TCV ทันทีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ละเอียดเลย
ส่วนช่างซ่อมบำรุงก็ต้องใช้ P&ID หาตำแหน่งอุปกรณ์ อย่างปั๊ม P101A ตัวนี้เสีย อยู่ตรงไหน หรือวาล์วตัวไหนที่ต้องปิดก่อนเข้าไปซ่อม อันนี้สำคัญมากเรื่องความปลอดภัยค่ะ
แสดงว่าการใช้ P&ID คู่กับพวก SOP ก็น่าจะทำให้ทำงานได้ถูกต้องมากขึ้นไปอีกนะครับ
แน่นอนค่ะ แล้วก็จุดเนี้ยมันโยงไปเรื่องสำคัญอีกเรื่องเลย คือการตรวจสอบความถูกต้องของ P&ID ค่ะ ที่เรียกว่า P&ID Walk Down
Walk down คือการเดินดูหน้างานเทียบกับแบบ
ใช่เลยค่ะ เดินดูจริง ๆ เลยว่า หน้างานกับในกระดาษ P&ID เนี่ย มันตรงกันเป๊ะๆไหม เป็น as built หรือเปล่า
อ๋อ as built
ค่ะ เพราะถ้ามันไม่ตรงเนี่ย การตัดสินใจอาจจะผิดพลาดได้ ซึ่งอันตรายมากแล้วก็ผิดหลัก GMP ด้วยค่ะ
โห การจะทำให้มัน as built ตลอดเวลานี้ ในโรงงานมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ คงท้าทายเหมือนกันนะครับ
ท้าทายมากค่ะ กระบวนการ walk down ก็เลยต้องทำกัน เราก็จะเอา P&ID ไปเดินเทียบ แล้วถ้าเจออะไรไม่ตรงก็ใช้ปากกาแดงวงแก้ไว้เลย เรียกว่าทำ red line
Red line
ค่ะ เช่นแบบว่า tag number ปั๊มผิดตัว ตำแหน่งวาล์วไม่ตรงกับในแบบ หรือมีท่อมีวาล์วอะไรเพิ่มมาใหม่โดยที่ยังไม่ได้อัปเดตในแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แล้วข้อมูลที่ red line เนี่ย ก็จะถูกส่งไปจัดการผ่านกระบวนการ change control เพื่ออัปเดตตัว master P&ID ให้มันถูกต้องเป็นปัจจุบันค่ะ เคยมีเคสนะคะ walk down แล้วเจอวาล์วที่ไม่มีในแบบ พอสืบไป อ้าว เป็นวาล์วที่เคยติดชั่วคราวไว้นานมากแล้วลืมถอดออก มันก็กระทบการไหลในระบบไปเงียบๆนี่แหละค่ะ ความสำคัญของ as built
โห ฟังดูสำคัญมากเลยครับ แล้วถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาล่ะครับ แบบว่าผลผลิตตก หรือคุณภาพไม่ได้ตามสเปค PFD กับ P&ID นี่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาหรือ troubleshooting ได้ยังไงบ้างครับ เหมือนเป็นแผนที่ให้นักสืบเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ เปรียบเทียบดีเลย คือถ้าปัญหามันใหญ่ ๆ ภาพรวมๆนะคะ อย่างผลผลิต API ตก PFD อาจจะพอช่วยชี้ได้ว่า เอ๊ะ มันน่าจะเกิดแถวๆขั้นตอน reaction หรือตอนแยกสารหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าจะเจาะลึกลงไปเลย สมมุติว่าอุณหภูมิในถัง R101 มันควบคุมไม่อยู่ สวิงไปมา อันนี้ต้องกาง P&ID แล้วค่ะ
ครับ
เราก็จะไล่ดูเลยใน loop ควบคุมอุณหภูมินั้นตั้งแต่ตัวเซนเซอร์ TET ว่าอ่านค่าเพี้ยนไหม ตัว controller หรือ TIC มันทำงานปกติหรือเปล่า แล้วก็ตัววาล์ว TCV ที่ควบคุมการจ่ายความร้อนความเย็นมันตอบสนองถูกไหม รวมถึงพวก interlock ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ คือไล่เป็นระบบไปเลย
อ๋อ คือใช้ไล่เช็คทีละจุดตามแผนภาพเลย พอเราแก้ปัญหาหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกการ walk down หรือติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ มันก็ต้องกลับไปที่เรื่อง change management อีกใช่ไหมครับทำไมกระบวนการนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้นครับ ในมุมของ GMP
สำคัญมากมากมากค่ะ คือ GMP เนี่ยเขาซีเรียสเรื่องการเปลี่ยนแปลงมาก เพราะทุกอย่างที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน เช่น เปลี่ยนรุ่นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่ง หรือเพิ่มท่อบายพาสสั้นๆ เนี่ยนะคะ
ครับ
มันต้องผ่านกระบวนการ change control ก่อน ต้องมีการประเมินผลกระทบอย่างละเอียด โดยใช้ PFDs P&IDs นี่แหละเป็นเครื่องมือหลักว่า เปลี่ยนแล้วมันกระทบคุณภาพไหม กระทบ validation หรือเปล่า กระทบความปลอดภัยหรือ GMP ด้านอื่นไหม
ครับผม
และที่สำคัญที่สุดเลยคือ พอการเปลี่ยนแปลงนั้นอนุมัติและทำเสร็จแล้วเนี่ย ต้องอัปเดต P&IDs ให้มันเป็น as built ทันที แล้วก็ต้องระบุด้วยว่าการแก้ไขครั้งนี้เนี่ย มันอ้างอิงกับ change control เลขที่เท่าไหร่ อันนี้คือข้อกำหนดเลยค่ะ ผู้ตรวจสอบเขาดูละเอียด
นอกจากการเปลี่ยนแปลงแล้ว P&IDs นี่เห็นว่าใช้เป็นเครื่องมือหลักในการประเมินความเสี่ยง อย่างการทำ HAZOP ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ HAZOP หรือ Hazard and Operability Study เนี่ยนะคะ เราใช้ P&ID เป็นหลักเลยในการทำ
มันทำยังไงเหรอครับ HAZOP เนี่ย
คือเราจะแบ่งกระบวนการใน P&ID ออกเป็นส่วนๆ เรียกว่า nodes ค่ะ แล้วก็เอาคำชี้แนะหรือ guide words อย่างเช่น no more less อะไรพวกนี้มาผสมกับตัวแปรในกระบวนการ เช่น flow pressure temperature เพื่อหาว่ามันมีความเบี่ยงเบนอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง
อ๋อ เช่น more flow ของตัวทำละลายอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะวิเคราะห์ต่อว่าสาเหตุมันคืออะไร ถ้าเกิดขึ้นแล้วผลกระทบจะเป็นยังไง แล้วก็มาตรการป้องกันหรือ safeguard ที่เรามีอยู่เนี่ยคืออะไร ซึ่งส่วนใหญ่ safeguard พวกนี้มันก็จะโชว์อยู่ใน P&ID อยู่แล้วค่ะ เช่นพวก alarm ต่างๆ หรือ relief valve อะไรพวกนี้
ละเอียดจริง ๆ ครับ แล้วในมุมของคนตรวจ GMP ล่ะครับ พวก auditor เขามอง PFD P&IDs พวกนี้ยังไงบ้างเวลาเขาเข้ามาตรวจโรงงาน
โอ้ อันนี้เป็นเอกสารแรก ๆ เลยค่ะ ที่ auditor มักจะขอดู เขาจะดูเลยว่า P&ID เนี่ยเป็น as built จริงไหม อาจจะขอสุ่มเดินดูหน้างานเทียบกับแบบเลยก็ได้นะคะ ที่เรียกว่า walk through
ครับ
แล้วเขาก็จะดูร่องรอยการเชื่อมโยงกับระบบ Change Control ค่ะว่ามีการอัปเดต P&ID ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่า เอกสาร Change Control สอดคล้องกันไหม นอกจากนี้ก็ใช้ดูเพื่อระบบพวกจุดควบคุมวิกฤตหรือ CCPs ในกระบวนการ แล้วก็ดูว่ามันสอดคล้องกับเอกสารอื่นๆ อย่างพวกรายงาน validation ไหม การเตรียมเอกสารพวกนี้ให้พร้อม ถูกต้องเป็นปัจจุบันเลยสำคัญมากเวลา audit ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วคือ PFDs กับ P&IDs เนี่ยไม่ใช่แค่แบบก่อสร้างจริง ๆ แต่มันเป็นเครื่องมือที่เรียกว่ามีชีวิตอยู่ในการทำงานทุกวันเลย ตั้งแต่อบรมคน ตรวจสอบความถูกต้อง แก้ปัญหา บริหารการเปลี่ยนแปลง ประเมินความเสี่ยง ไปจนถึงรับการตรวจ GMP
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ นะคะว่า นอกจากที่เราต้องทำให้มันถูกต้องตามกฎระเบียบแล้วเนี่ย ลองนึกภาพว่าถ้าเราสามารถเอาข้อมูลการทำงานจริง ๆ ณ เวลานั้นเลยนะคะ เช่น อุณหภูมิ ความดัน สถานะเปิดปิดวาล์วมาแสดงซ้อนทับลงในบน P&ID ได้เลยแบบ real time
อืเหมือนพวก Smart P&IDs หรือ Digital Twins ที่เขาพูดพูดกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย มันจะเปลี่ยนวิธีการที่เราใช้แก้ปัญหาหรือตัดสินใจหน้างานไปได้ขนาดไหนบ้างนะคะสำหรับคนทำงานจริง ๆ หรือวิศวกรที่อยู่หน้างานทุกวัน มันน่าจะเปิดความเป็นไปได้อะไรใหม่ ๆ ได้เยอะเลยนะคะ